สายแฮชแบ็กต้องคันนี้เลย Honda BR-V หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ราคาขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดรอบคัน คันนี้โคมไฟได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อมไฟ daytime โคมไฟชุดเดิมแท้โรงงานไม่มีรอยแตกร้าว กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม พร้อมซุ้มล้อคิ้วล้อที่เป็นสีดำตัดสีขาว ตัวล้อได้เป็นขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสาม สวยๆเลย รายละเอียดรอบคัน เหลี่ยมคมสันเด้งมาชัดๆเลย ด้านหลังมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมคิ้ว ฝากระโปรงที่เป็นโครเมียม สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย ย้ำอีกครั้งหากลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเข้ามาดูรถ อย่าลืมติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ ลูกค้าจะได้ของพรีเมียมน่ารักน่ารักแบบนี้ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ประจำช่องเพชรยนต์รถมือสองของเรานะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูได้อีกแล้วค่ะ ที่ดีที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ ลูกค้าหรืออยากเข้ามาดูรถนะคะ โทรนะคะ โทรเข้ามานัดวันเวลานะคะ ตามเบอร์ด้านล่างและ ไอ ดี ด้านล่างนี้เลย ลูกค้าที่โทรเข้ามาจองดูรถล่วงหน้าได้รับสิทธิพิเศษของพรีเมียมจากทางบริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะคะหากลูกค้านะคะอยู่ในคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย ในส่วนของตัวรถวันนี้เอาใจสายแฮชแบ็กนะคะ เอาใจสายแคมปิ้งนะคะสำหรับตัวรถราคาเบาๆนะคะ ผ่อนเบาๆ ที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ BR-V หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สีขาว clean clean แบบนี้นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้น ราคาขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับตัวรถได้เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมเลยสีขาวๆแบบนี้ ตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ชุดไฟชุดโคมไฟเดิมนะคะ แล้วก็มี แอล อี ดี ในส่วนของตัวไฟ daytime มาให้ กระจังด้านหน้านะคะติดตั้งโครเมียมมาให้ สาม ชั้นเลย ด้านบนตัว H เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ รายละเอียดสวยๆ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เดี๋ยวเราขัดให้เพิ่มนะคะ เพิ่มความใสของดวงไฟให้อ่ะด้านล่างนะคะ กันชนด้านล่างจะเป็นสีดำพร้อมกรอบไฟตัดหมอกสีดำนะคะ ใครอยากติดตั้งเพิ่มติดตั้งได้เลยนะอ่ะถัดขึ้นมา คิ้วซุ้มล้อได้สีดำเช่นกันตัดกับสีขาวลงตัวดีๆนะคะ ตัวล้อแม็กได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ไป ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่าง ไม่มีสนิมลูกค้าขาตัวโช้คยังมีจุดแต่งแต้มสีจากโรงงานนะ รถรับประกันเลยคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่ต่อตัวเครื่องมาอย่างแน่นอน ถัดขึ้นมากระจกมองข้างได้สีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสี two-tone ด้านล่างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ด้วย คันนี้ติดตั้ง ตัวฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วความเข้มประมาณ แปดสิบ ได้เลยนะพร้อมติดคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมเลยกระจกก็เป็น part เดิมนะคะ part เดิมจากโรงงานโลโก้ Honda อยู่ครบชัดนะคะภายในคุมโทนสีดำนะคะตัวฝากับตัวแผงประตูด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะหัวน็อตนะคะหรือจะเป็นเหลี่ยมสันตัวรถตัวสีนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเหลี่ยมสันคมๆออกมานะคะสีไม่มีโป๊ะไม่มี เป็นคราบนะคะอยู่ในสภาพสวยมากๆเลยนะในส่วนของคันนี้นะคะโครงสร้างก็เดิมนะโครงสร้างก็สวยสีก็สวยนะคะ มือเปิดขอดูมือเปิดนิดนึงนะดูด้านหลังตรงนี้ก็ได้มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้เลยแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะสภาพสมบูรณ์มากๆอ่ะให้ดูด้านหลัง ฝั่ง คนผู้นั่งผู้โดยสารนะคะด้านซ้ายมือโครงสร้างตัวรถหัวน็อตสีนะคะเหลี่ยมสันนะคะชัดเจนเลยให้ลูกค้าพิจารณาดูได้เลยนะในส่วนของตัวรถ ให้ลูกค้าซูมดูนะคะตากล้องเรานะให้เห็นเลยว่าตัวรถของเรานะคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ มาแล้วทุกคันนะคะอ่ะด้านหลังกันบ้างอ่ะลืมชี้นะคะคันนี้มีแหลกหลังคาแหลกหลังคาใช้งานได้จริงสายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยนะด้านหลังนะคะมีในส่วนของ สเกิร์ตสปอยเลอร์ติดเออสปอยเลอร์ยื่นออกมานิดนึงนะคะยื่นออกมานิดนึงแล้วก็ตัวกระจกด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกไร้ฝ้ามาแล้วนะคะเรียบร้อยในส่วนของตัวโคมไฟชุดโฟอ่าชุดโคมไฟเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันตัวไฟนะคะเวลาลูกค้าเบรกนะลูกค้าที่อยู่ด้านหลังจะเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยจะติดตั้งแต่ตรงนี้เลยขวาจะหลดซ้ายกันเลยทีเดียวนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว อักษรโลโก้ของเขานะคะ บี อาร์ วี อยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหายตัว H นะคะเป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางแบบนี้ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนคิ้วฝากระโปรงนะคะได้เป็นโครเมียมทั้งอันด้านล่างติดตั้งในส่วนของตัวกล้องนะคะจากโรงงานมาให้เลยแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยกันชนท้ายเป็นสีดำนะคะ สีดำตัดขาวเข้ากันดีๆนะคะอ่ะดูรายละเอียดโครงสร้างหน่อยนะสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ฝาน็อตนะคะฝากระโปรงท้ายนะโครงสร้างมาสวยๆเดิมๆหัวน็อตไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะฝาเดิมเลยโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุชนหนักนะคะนี่จากด้านท้ายไม่มีแน่นอนหรือจะเป็นหัวน็อตนะคะฝากระโปรงด้านขวานะฝากระโปรงท้ายสวยๆเดิมๆมาแบบนี้เลยชุดโคมไฟนะคะก็สวยเดิมไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันอันนี้มีไฟเบรกทับทิมลืมให้ดูนะไฟเบรกทับทิมเขามีกรอบสีดำตัดออกมาสวยดีนะคะอ่ะในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กที่เป็น ห้าที่นั่งนะคะที่เก็บสัมภาระเยอะมากลูกค้าคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเบาะเพิ่มได้ด้วยนะด้านหลังนะคะแล้วก็เขามีที่สำหรับใส่แก้วน้ำนะที่วางคงวางของให้นะคะแล้วก็ตัวถาดรองยางนะคะอันนี้ก็คือให้ไปเลยนะให้ไปเลยในส่วนของอุปกรณ์การซ่อมรถนะคะการถอดล้อนะคะเครื่องมือแม่แรงมีอยู่ตรงนี้เลยเก็บเป็นสัดเป็นส่วนดีมากๆเลยนะดูระเบียบเรียบร้อยนะคะดูระเบียบเรียบร้อยน่าใช้ตัวยางอะไหล่นะคะตัวยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะ กับหัว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใส่แล้วกันนะตัวยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะคะให้ลูกค้าดูยางอะไหล่นะแล้วก็ให้ดูช่วงล่างไปด้วยเลยพร้อมๆกันยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะยางอะไหล่ใหม่มากๆลูกค้าขาคันนี้ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ รถใหม่มากจริงๆผ่อนเพียงเริ่มต้น แปดพัน เท่านั้นจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของเบาะนั่งด้านหลังกันบ้าง เมื่อสักครู่เราพับไว้ให้ลูกค้าแล้วนะเบาะนั่งด้านหลังนะคะเวลาที่มันพับลงไปนะมันก็จะเรียบลงไปแบบนี้เลยเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้ด้วยนะอ่ะหรือจะเอาขึ้นมานะคะก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยเดี๋ยวขอน้องนั่งให้ชมได้ไหม นี่ถ้าเกิดว่านั่งด้านหลังนะคะ อืมโอ้ เล็กรูมนะคะเยอะมากๆเลยเหลือๆเลยนะแล้วก็เฮดรูมไม่ต้องพูดถึงโปร่งแล้วก็สูงมากๆนะคะลูกค้าขาคนผู้นั่งผู้โดยสารที่แบบว่าตัวสูงๆใหญ่ๆนั่งคันนี้ก็สบายนะคะตัวเบาะก็นิ่มนะคะเพราะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดนะสวยงามมีที่จับตรงนี้ให้ด้วยสองข้างเลยทั้งสี่ด้านเลยนะคันนี้แถมพรมกระดุมมาให้นะคะ จากเจ้าของเดิมใจดีเราก็ใส่ไปให้ลูกค้าแบบนี้เลยไม่ได้เอาออกนะคะอืม มาเดี๋ยวดูในฝั่งของผู้ขับขี่กันบ้างนะคะฝั่งผู้ขับขี่เปิดมาแผงประตูนะคะสีดำแล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยมีปุ่มสำหรับปรับกระจกนะมีกระจกไฟฟ้าออโต้ด้านฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ปรับกระจกหูช้างนะคะอัตโนมัติได้เลยนะตรงนี้ในส่วนของมือเปิดก็จะเป็นสีเทานะตัดดำโครงสร้างภายในนะคะหัวน็อตนะคะจุด คิว ซี เรียมสันตัวรถนะคะลูกค้าขาลูกค้าสามารถชมและพิจารณาได้เลยนะรถเรารับประกันอีกครั้งหนึ่ง ย้ำกันทุกๆคลิปนะคะว่าเราคัดรถคุณภาพเกรด เอ เข้ามาอ่ะตัวเบาะ เบาะฝั่งผู้นั่งจะเป็นเบาะปรับเลื่อนเองเบาะผ้าเช่นกันนะคะแล้วก็ตัวภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำนะคะทั้งคันเลยกุญแจ อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะกุญแจหายนะ เดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในพวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะนะตัวพวงมาลัยมีปุ่มสำหรับเปลี่ยน channel นะคะแล้วก็ปรับลดเสียงตรงนี้เลยคันนี้นะคะย้ำเลขไมล์อีกครั้งหนึ่งนะคะเลขไมล์คันนี้อันนี้จะเป็นใบสคบของเรานะคะข้อมูลทุกอย่างต้องเป็นจริงราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นปีพศสองพันสิบเก้านะคะเป็นปีคศสิบเก้าเลขไมล์ เก้าห หมื่นสองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะคันนี้นะคะรถมือเดียวนะคะใช้งานใช้งานแบบเบาๆนะคะในส่วนของบริเวณคอนโซลจะมีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งลูกนะคะแล้วก็พวงมาลัยแอร์แบ็กอีกหนึ่งลูกนะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะแล้วก็มีปุ่มมีช่องสำหรับเสียบ เอ ยู อาร์ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี นะเสียบตรงนี้ได้เลยตัวแอร์คันนี้ได้ออโต้มาแล้วค่ะนะโหเป็นรถเล็กที่ได้แอร์ออโต้ฟังก์ชันครบมากๆเลยแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้เช่นกัน มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝากระโปรงโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับฝากระโปรงหรือตัวเครื่องนะคันนี้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะคะเครื่องเดียวกันกับตัว Honda Jazz เลยนะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ตัวแรงม้าเนี่ยจะวิ่งได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าคันนี้ลูกค้าขาเติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี เก้าหนึ่ง ไอ้ขออภัย เก้าหนึ่ง อี สองศูนย์ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ อ่ะในส่วนของสภาพโครงสร้างตัวเครื่องเครื่องเดิมค่ะจุด คิว ซี จุดแต้มสีบางตำแหน่งยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการถูกถอดเปลี่ยนรายละเอียดเดิมๆครบๆหัวน็อตต่างๆฝากระโปรงนะคะมีคราบบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้นะคะแต่ฝากระโปรงยังคงเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะฝากระโปรงเดิมรูเม็ดอาร์คนะคะลึกๆแบบนี้ไม่มีรอยโป๊สีมา ตัวแผ่นมอกนะคะยังอยู่นะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่นะคะหรือจะเป็นในส่วนโครงสร้างด้านหน้าหัวน็อตแก้มขวาอ่าไล่ให้ดูทีละตำแหน่งเลยขาโคมไฟไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ คานหน้าไม่มีหักไม่มีชำรุดไม่เคยโดนดึงนะคะไม่เคยโดนอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหน้ามาอย่างแน่นอนโคมไฟด้านซ้ายไม่มีรอยแตกรอยหักหัวน็อตแก้มซ้ายนะคะอยู่สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าเท่านั้นราคาขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ลูกค้าที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะลูกค้าอย่าลืมนะโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามานะคะลูกค้าถึงจะได้สิทธิพิเศษของพรีเมียมนะคะจากไฮไลท์ที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้นะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะลูกค้ากดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะคะของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะยังไงแล้วนะคะวันนี้หนูเลยขอตัวเพียงแต่เพียงเท่านี้ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยสวัสดีค่ะ